จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toonunited ในเวอร์ชั่นยาวนะครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ ห้า คู่ด้วยกันเอาแบบจุใจเลยนะครับผมไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปกันที่คู่ระหว่างเปแอสเชนะครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าตอนนี้เฉียบขาดมากๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ไม่เสมอใครชนะมาห้าเกมรวดเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะลองส์มา สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่สถานการณ์ในลีกเอิงตอนนี้ก็ยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสในการลุ้นในการคว้าแชมป์แบบสบายๆอีกด้วยนะครับแต่ทว่าสวนทางกับในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับผมต้องบอกว่าผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับในฤดูกาลนี้ของเปแอสเชนะครับพวกเขาชนะตั้งแต่เกมแรกแต่ทว่าเกม สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับขออภัย สอง สาม สี่ ห้า ไม่ชนะใครเลยนะครับห้าเกมหลังสุดคือชนะแค่แค่เกมเดียวนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งเกมนะครับผมเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปชนะเรดบูลซาลซ์บวกได้สามประตูต่อศูนย์นะครับสถานการณ์ณเวลานี้ของเปแอสเชเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับผมมี เจ็ด คะแนนต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในโซนตกรอบนะครับผมสภาพความพร้อมของนักเตะวันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะมีสภาพความพร้อมที่ดีนะครับผมอาจอาจก็จะขาดกองหลังตัวหลักอย่างมากินยอสคนเดียวนะครับแนวรุกก็จะนำทัพโดยกอนซาโลลามอสกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสนะครับผมมีแบดลี่บาโคล่านะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเป็นอุสมานเดมเบเล่ต้องบอกว่าโดยโดยภาพรวมเน้น line up ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีมากๆนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มกันได้ต้องบอกว่าช่วงนี้กลับมาทำผลงานได้ดีแล้วนะครับผมหลังจากที่ช่วงหนึ่งเนี่ยไม่ชนะใครมาสิบกว่าเกมนะครับเกมนะตอนนี้ชนะมาสี่เกมอ่าสี่เกมจากห้านัดหลังสุดเสมอไปหนึ่งเกมไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะบุกไปถล่มอิปสวิชทาวน์มาหกประตูต่อศูนย์โดยที่ในลีกสถานการณ์ในลีกตอนนี้เพิ่งร่วงหล่นมาอยู่อันดับที่ห้านะครับมีสามสิบแปดคะแนนหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมาทางฝั่งของเชลซีก็สามารถเอาชนะวูฟไปได้ขึ้นไปเป็นท็อปโฟร์แทนที่นั่นเองนะครับแต่ทว่าในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมทางฝั่งของแมนซิตี้นั้นมาสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับหลังจากที่หลังจากที่สามเกมแรกเนี่ยเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าพวกในสามเกมหลังนะครับผมพวกเขาก็ไม่ชนะใครเลยนะครับผมห้าเกมหลังสุดชนะเพียงแค่สองเกมเสมอหนึ่งอ่าเสมออ่าสองเกมอ่าขออภัยครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้ยูเวนตุสมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับสถานการณ์ณเวลานี้นะครับผมซิตี้อยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับผมมีแปดคะแนนห่างจากเปแอสเชนะครับอยู่ที่อยู่ในพื้นที่ตกรอบนะเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นต้องบอกว่าช่องว่างไม่ไกลกันเลยนะครับสภาพความพร้อมของซิตี้ต้องบอกว่าไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ก็จะนำทัพโดยเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมมีเควินเดอบรอยมีเชลมี่เดอร์กรูอ่าเดอร์กูนะครับผมรวมไปถึงฟิลโฟเดนก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของซิตี้ที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เปเชชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ฤดูกาลสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยก็คือฤดูกาล สองพั ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านไข่บ้านมันนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเปเชเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าทั้งคู่ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆนะครับในระยะหลังๆแล้วก็พวกเขามีโจทย์สำคัญในเกมนัดนี้ก็คือต้องต่างฝ่ายต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับผมดังนั้นคู่นี้ออกหน้าเสมอสูงมากๆนะครับผมเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้คิดว่าบุกไปไม่แพ้ทางฝั่งของเปเชครับ ไปต่อกันที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับผมเปิดบ้านพบกับเดนโมซาเกร็บโดยที่ต่อเกมคู่นี้นะครับเตะในเวลาตีสามนะครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นของของทีมของมิเกลอาร์เตต้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะพลาดท่านะครับเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อสองทั้งที่นำไปก่อนถึงสองสกอร์ด้วยกันนะครับแต่ทว่าก็โดนตามตีเสมอได้นะครับโดยที่อาร์เซนอลในลีกตอนนี้นะครับเป็นรองจ่าฝูงมีสี่สิบสี่คะแนนก็มีคะแนนเท่ากันกับ Nottingham Forest แต่ประตูได้เสียนั้นก็ต้องบอกว่าดีกว่านะครับผมส่วนในศึกฟุตบอล ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างพวกเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพวกเขา ชนะมาถึงสี่เกมด้วยกันจากห้านัดหลังสุดที่ลงสนามแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะโมนาโกไปสามประตูต่อศูนย์สถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับถ้าหากว่าชนะเกมนี้โอกาสเข้ารอบก็สูงมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับมีสิบสามคะแนนด้วยกันสภาพความพร้อมอาร์เซนอลยังมีตัวเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับผมล่าสุดก็ยังมีคาราฟิโอลี่ที่เจ็บเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมแล้วก็วิลเลียมซาลิบาก็เจ็บเช่นเดียวกันนะครับก็คือเกมรับตอนนี้ยังดูมีปัญหาอาจจะต้องใช้โทมัสปาเตไปเล่นทางฝั่งขวานะครับตรงกลางยังอยู่กันครบนะครับเดคแคนไลส์ทางฝั่ง จอร์จินโญ่นะครับรวมไปถึงโอเดกาดก็จะได้ลงแนวรุกนั้นก็จะมีทางด้านของทอสซานะครับฮาเวสแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับส่วนทางฝั่งของดินาโมซาเกร็บนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับผมพวกเขาก็ชนะถึงสองเกมด้วยกันเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับผมเกมนัดล่าสุดเกมอุ่นเครื่องก็เพิ่งจะไปบุกไปเสมอจากเกโลเนียนะครับผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ของลีกของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่นะครับผมก็อยู่อันดับที่สามนะครับผมมียี่สิบเก้าคะแนนด้วยกันแต่ทว่าในศึกฟุตบอล ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมต้องบอกว่าผลงานก็ค่อนข้างจะกลางๆนะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมจากห้านัดหลังสุดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับเซลติกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ทางฝั่งของดินาโมซาเกร็บตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมมีแปดคะแนนก็ต้องบอกว่าโอกาสในการเข้ารอบก็ยังค่อนข้างต้องลุ้นเหนื่อยนะครับตอนนี้อยู่ในโซนเพลย์ออฟอยู่นะครับและอยู่อันดับสุดท้ายของเพลย์ออฟด้วยนั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะล่วงหล่นเช่นเดียวกันนะครับสำสำหรับดินาโมซาเกร็บนะครับผมโดยที่ทางฝั่งของซาเกร็บนั้นมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่บางตำแหน่งเท่านั้นนะครับผมก็ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคเลโนวิชนะครับผมทางฝั่งของปัฟคาอา พาคานะครับผมรวมไปถึงทางด้านของเอมบูโคนะครับผมที่จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของดินาโมซาเกร็บนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลที่เหนือกว่ามากมายเจอกัน สี่ ครั้งนะครับคู่นี้ก็เป็นอาร์เซนอลชนะได้ สาม ครั้งแล้วก็ดินาโมซาเกร็บชนะไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับฤดูกาลสุดท้ายที่เจอกันก็คือฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็ถือว่าค่อนข้างยาวนานนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอาร์เซนอลสองสกอร์เสียหายสองสกอร์เสียหายเล็กน้อยเล็กน้อยลุ้นเม็ดสามนะครับต้องบอกว่าเกรดบอลนั้นค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ทว่าอาร์เซนอลณเวลานี้ดูจะมีปัญหาในการจบสกอร์สุดๆแล้วก็ต้องระแวงเรื่องของเกมรับด้วยอีกต่างหากนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะยิงไม่ถึงสองสกอร์สูงมากๆนะครับผมคู่นี้เชียร์ไปที่ดินาโมซาเกร็บคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปไม่แพ้ไม่เกินสองสกอร์นั่นเองครับ ไปที่คู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับผมพบกับเรดบูลซาลซ์บวกนะครับเรอัลมาดริดเจ้าถิ่นห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นตอนนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาชนะถึงสี่เกมเสมออาแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นไม่เสมอใครนะครับเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มลาสพามัสไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่มาดริดตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนนะครับมีสี่สิบหกคะแนนด้วยกันส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะแชมป์เก่าต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยนะครับผมสำหรับเรอัลมาดริดณเวลานี้นะครับพวกเขาชนะสามเสมออาแพ้สามเกมนะครับผมจากการลงสนามหกเกมหลังสุดนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะอาตาลันตามาได้สามประตูต่อสองสถานการณ์ในตารางคะแนนณเวลานี้นะครับผมมาดริดเนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับมีเพียงแค่เก้าคะแนนเท่านั้นโอกาสในการลุ้นขึ้นไปอยู่ในโซนของการการเข้ารอบอัตโนมัติอันดับที่ หนึ่งถึงแปดเนี่ยต้องบอกว่าลำบากสุดๆนะครับผมแล้วก็ตอนตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องรักษาสถานการณ์ในการลุ้นเข้ารอบในโซนเพลย์ออฟไปให้ได้นะครับสำหรับเรอัลมาดริดวันนี้จะไม่มีลูคัส บาสเกสนะครับผมที่ติดโทษแบนนะครับรวมไปอ่าแล้วก็แต่ทว่าวันนี้จะได้วินิซิอุสจูเนียร์กลับมาลงสนามนะครับผมจะได้เล่นร่วมกับทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับมีโรดิโก้รวมไปถึงจูดเบลลิงแฮมนะครับผมก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้สำหรับทางฝั่งของเรดบูลซาขออภัยครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับส่วนเรดบูลซาลซ์บวกห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองอ่าเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ถึงสามเกมด้วยกันโดยที่เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของเรดบูลซาลซ์บวกเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อมิชแลนไปสามอ่าสองประตูต่อสามนะครับโดยที่เรดบูลซาลซ์บวกตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ห้าของลีกนะครับผมโดยที่มีมียี่สิบหกคะแนนด้วยกันส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่สุดๆนะครับของเรดบูลซาลซ์บวกตอนนี้พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมจากการ ลงสนามคออ่าใช่ครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจากการลงสนามหกเกมนะครับผมในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนอกนั้นแพ้ทั้งหมดเลยนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับทางฝั่งของอ่าเรดบูลซาลซ์บวกก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเปแอสเชไปศูนย์ประตูต่อสามสถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้ซาลซ์บวกต้องบอกว่าโอกาสตกรอบสูงมากๆนะครับผมเพราะว่าณเวลานี้ถ้าเกมนัดนี้ไม่ชนะเนี่ยก็คือเป็นการตกรอบแบบ Official ทันทีสำหรับเรดบูลซาลซ์บวกนะครับโดยที่ซาลซ์บวกมีผู้เล่นบาดเจ็บแค่บางตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็สามารถจัดทัพได้ค่อนข้างจะค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนัดนี้ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมคู่นี้เคยเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับผมก็บุกไปชนะ ทางฝั่งของมาดริดบุกไปชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเรอัลมาดริดนะครับสองสกอร์เสียหายเล็กน้อยลุ้นเม็ดสามนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของมาดริดตอนนี้ค่อนข้างจะกลับมาแล้วนะครับเรื่องของเกมรุกดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่มีช่วงหนึ่งกว่าจะปรับตัวกันได้นะครับสวนทางกับทางฝั่งของเรดบูลซาลซ์บวกที่ต้องบอกว่าในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ ผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่มาดริดสามสกอร์น่าจะมีให้ได้เห็นอย่างแน่นอนครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมวันนี้ก็เตะกันคู่เดียวนะครับเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมเบชิกตัสนะครับผมตัวแทนจากทูเคียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอตเลติกบินเบานะครับเบชิกตัสนะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นจอมเสมอนะครับพวกเขาชนะสองเกมแพ้สามไม่แพ้ขออภัยครับชนะสามชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของแซมสันสปอร์นะครับผมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรปาลีกต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่สุดๆนะครับผมของทางฝั่งเบชิกตัสนะครับพวกเขาชนะสองแพ้สามจากห้านัดหลังสุดที่ลงสนามนะครับโดยที่ทางฝั่งของเบชิกตัสณเวลานี้นะครับผมโอ้โหโอกาสในการลุ้นเข้ารอบดูเหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่ามีเพียงแค่หกคะแนนจากการลงสนามหกนัดมีอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดนะครับผมห่างจากห่างจากโซนเพลย์ออฟนะครับอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นแต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสในการลุ้นเข้ารอบก็ดูจะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับทางฝั่งของเบชิกตัสเนี่ยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับส่งผลกระทบต่อการจัดทัพโดยจัดการจัดทัพสุดๆนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ก็จะมีกองหน้าตัวเก่งนะครับอย่างชิโร่อิมโมเบเล่นะครับผมก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับส่วนทางฝากฝั่งของแอตเลติกบินเบานะครับผมห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับพวกเขาชนะสามเกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมนัดล่าสุดในศึกลาลิก้าสเปนก็เพิ่งจะบุกไปชนะเซลตาบิโก้ได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่บินเบาตอนนี้ยังเกาะ top four อยู่นะครับอยู่อันดับที่สามสิบเก้าส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนอ่ายูเอฟ่ายูโรปาลีกต้องบอกว่าเป็นทีมที่ ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับทางฝั่งของเบชิกตัสเนี่ยก็ชนะมา ขออภัยครับ ก็ชนะมา ห้า เกมรวดนะครับผมนัดนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะเฟเนบาเช่มา สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของ บินเบานะครับผมเป็นออยู่อันดับที่สองนะครับอยู่ในพื้นที่ ขออภัยครับเข้ารอบอัตโนมัตินะครับมี สิบหก คะแนนด้วยกันโอกาสในการเข้ารอบอัตโนมัติก็ต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของแอตเลติกบินเบาพวกเขาไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับผมส่งใครก็ได้ลงสนามนะครับนำทัพโดยทางฝั่งของกองหน้าตัวเก่งอย่างกอก้ากูรูเซต้านะครับผมรวมไปถึงโอยฮันซันเซตแล้วก็มีพี่น้องวิลเลียมส์นะครับผมก็จะได้ลงสนามในเกมนัดนี้ต้องบอกว่าสามารถส่งทัพอ่าส่งอ่าส่งคนอ่านักเตะลงสนามได้เต็มสูบเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของแอตเลติกบินเบา Head to Head ของทั้งคู่คู่นี้เคยเจอกันมาครั้งเดียวนะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมก็ต้องย้อนกลับไปโอ้ปี สองพันสี่ นู่นเลยนะครับเป็นเบชิกตัสที่สามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางฝั่งของบินเบาหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นณเวลานี้ค่อนข้างที่จะดูดีใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าพูดในถึงฝึกศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ยดูแล้วทางฝั่งของบินเบาเหนือกว่ามากๆแล้วก็พวกเขาต้องการการันตีในการเข้ารอบต่อไปถ้าหากว่าชนะวันนี้ส่วนเบชิกตัสต้องการสู้เต็มที่ถ้าหากจะหวังเข้ารอบแต่ดูแล้วน่าจะสู้ไม่ได้คิดว่าบินเบาหนึ่งสกอร์การันตีลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปที่แอตเลติกบินเบาครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมลีดส์ยูไนเต็ดพบกับนอริชซิตี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ต้องบอกว่าดูดีสุดๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอสองเกมเกมนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับผมมีห้าสิบหกคะแนนนำทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่อยู่อันดับที่สองนะครับอยู่ถึงสองคะแนนด้วยกันสภาพความพร้อมของลีดลีดนะครับผมก็ยังจะไม่มีแพทริกแบมฟอร์ดนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมที่ต้องบอกว่าเจ็บยาวนะครับรวมไปถึงพักฟังทางฝั่งของปาสกาลสเกลนะครับที่ยังเจ็บอยู่ก็ถามว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะยังมีนักเตะให้เลือกใช้หลายๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเบนเดนอาร์รอนอาร์ลอนสันนะครับผมรวมไปถึงทางฝั่งของบิลฟิดเอ็นอาร์งอนโตนะครับผมก็จะได้ลงในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งของนอริชซิตี้นะครับผมนกขมิ้นสีเหลืองห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ามาสะดุด มาสะดุดไม่ค่อยดีในระยะหลังๆนะครับชนะสองแพ้ ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้มาสองเกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับโดยที่สถานการณ์ในตารางคะแนนของนอริชตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับมีสามสิบหกคะแนนโอกาสในการลุ้น พื้นที่เพลย์ออฟก็ดูจะค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับพวกเขาตัวเจ็บเพียบเลยนะครับผมทางฝั่งของนอริชตอนนี้ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแบบสุดๆนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นต้องเป็นก็เป็นทางลีดส์นะครับที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะถึงสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับโดยที่ทางฝั่งของนอริชเนี่ยไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าลีดส์หนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยลุ้นเม็ดสองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ลีดส์เล่นในบ้านค่อนข้างที่จะจะน่าเชื่อถือได้นะครับผมแล้วก็ พวกเขาต้องการที่จะเก็บประตูได้เสียให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะลุ้นไก่การขึ้นชั้นอัตโนมัตินะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ลีดส์คิดว่า สอง สกอร์น่าจะยิงถึงนั่นเองนะครับ ห้า ตัวนะครับผมที่ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ชอบเลยในวันนี้นะครับประกอบไปด้วยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีดินาโมซาเกร็บนะครับมีเรอัลมาดริดนะครับมีแอตเลติกบิลเบานะครับและก็มีลีดส์ยูไนเต็ดครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toonunited ในเวอร์ชั่นยาวนะครับยังไงขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางออนไลน์ของ Toonunited และก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ